ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีครับ ลูกๆม หก ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ เจอสถานการณ์โควิด situation เราก็ต้องเหนื่อยกันอีกแล้วนะลูกนะ แต่ครูก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับลูกๆนะครับ ที่จะต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับ นักเรียน อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำให้การเรียนการสอนของเราเนี่ยต้องสะดุด ไปชั่วครู่นะลูกนะ แต่อย่างไรก็ตาม โรงเรียนและครูก็พยายามที่จะให้ลูกได้เรียนได้เต็มที่นะลูก เพราะนั้นก็ขอให้ลูกต้องดูแลตัวเองแล้วก็ขวนขวายที่กับให้กับตัวเองเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะลูก เพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้ไปสอบเข้าเรียนต่อ หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกได้คาดหวังไว้ครับ ชั่วโมงนี้ของครูนะก็คือ วิชาเดิมลูกก็คือการแปลเบื้องต้นสองนะครับ รหัสวิชาคือออ่าง สามสามสองศูนย์สี่ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร นี่ครูถามลูกก่อนนะลูก ลูกคิดว่า ในการเรียนแปล เวลาลูกจะไปเจอในในชีวิตประจำวันที่ลูกจะไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัย หรือถ้าใครไม่เรียนต่อจะไปทำงาน ถ้าเกิดไปทำกับบริษัทที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยลูกก็จะต้องเจอ การใช้ภาษาแน่นอน ทีนี้ในการใช้ภาษานั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นบทความหรือเนื้อความ หรือเนื้อเรื่อง ที่เราได้เจอ บางครั้งมันจะมีตัวย่อด้วยลูกนักเรียนนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ทราบความหมายตัวย่อ เราก็จะไม่สามารถแปลเนื้อความ หรือแปลความได้ชัดเจนหรือได้ถูกต้องนั่นเองเพราะวันนี้ครูก็จะให้นักเรียนรู้จัก ตัวย่อที่เราสามารถจะนำมาใช้ในการเรียนวิชาการแปลได้นะครับ ทีนี้มาดูว่า ตัวย่อนั้นเราเรียนคือเรียนไปเพื่ออะไร เขาบอกหลายๆครั้งที่คนเราค้นคว้าคำศัพท์ภาษาอังกฤษในดิกชันนารีก็มักจะพบตัวย่อหรือสัญลักษณ์แปลกๆต่างๆมากมายนะครับ บางครั้งดิกชันนารีแต่ละสำนักพิมพ์อาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะลูกนะ หรือแม้แต่ตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็ตาม นะหรือจะเป็นการ อยู่ในโปรแกรม Food Fit for File หรือ เอ็กซ์ วาย แซด ตอนนี้ นะครับเอกสารฉบับที่ลูกกำลังเห็นอยู่เนี่ยครูก็ รวบรวมตัวย่อแล้วก็สัญลักษณ์ที่สำคัญสำคัญที่เรามักจะพบเจอเสมอ โดย ครูครูขอแจ้งให้กับพวกเราทราบว่าผู้เขียนเนี่ยที่ครูนำนำเอกสารชุดนี้มาผู้เขียนเขาบอกว่าเขาไม่ใช่นักภาษาศาสตร์ นะครับคำแปลจะใช้ในความหมายที่ให้เข้าใจง่ายๆ และใช้อธิบายคำย่อที่ใช้ในดิกชันนารีเท่านั้นมิใช่ที่ใช้ในความหมายทั่วๆไป แต่ลูกสามารถนำตรงนี้ไปใช้ในการแปลเนื้อหาของลูกได้นะครับเมื่อครูขอยืนยันว่าเอกสารที่ครูนำให้ลูกวันนี้ มันสามารถไปใช้ต่อในชีวิตประจำวันได้ ที่เราลองมาดูนะครับเอกสารนี้มันจะเรียง ตามตัวอักษรเลยนะนะลูกนักเรียน เริ่มต้นด้วย A ใช่ไหม A ตัวเดียว คำเต็มก็คือ antonym antonym ตรงนี้ก็คือแปลเป็นไทยก็คือคำตรงกันข้ามไอ้คำว่าคำตรงกันข้ามก็คือความหมายตรงกันข้ามนั่นเองนะลูกนะ ต่อมาครับตัวย่อต่อมาก็คือ A B B R หรือ A B B R E V คำเต็มก็คือ abbreviation แปลว่าคำย่อหรืออักษรย่อนั่นเองเห็นไหมเนี่ยซึ่งก็ตรงกับชื่อเรื่องที่ครูกำลังอธิบายให้ให้ลูกๆฟังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลูกไปเปิดใน dictionary เนี่ยลูกก็จะเจอตัวย่อคำย่อสักสองลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ A D J แล้วก็ A ตัวเดียวคำเต็มก็คือ adjective นะครับ ก็คือคำคุณศัพท์ นี่ครูอยากเสริมให้ลูกนะครับ adjective นั้นหนังหนังสือ dictionary บางสำนักพิมพ์เนี่ยก็จะเขียนอีกแบบหนึ่ง อย่างเช่น A D J จุดนะครับ A จุด หรือ A D J ตัวใหญ่แล้วก็จุด หรือ A ตัวใหญ่จุด แต่ที่ลูกเห็นในในเอกสารที่ครูกำลังขึ้นให้ลูกดูเนี่ย มันจะเป็น A D J ตัวเล็กแล้วแล้วก็ A ตัวเล็ก แต่ไม่มีจุด ได้นะลูกนะครับ เหมือนกันนะครับ เขาวิธีการย่อแบบเดียวกัน ตัวย่อถัดมาก็คือ A D V คำเต็มก็คือ adverb นะครับ แปลเป็นไทยก็คือกริยาวิเศษนะครับแม้เขาใช้ตัวย่อ A D V บางสำนักก็เป็น A D V จุด บางสำนักก็เป็น A D V ตัวใหญ่ แล้วก็ A D V ตัวใหญ่จุดนะครับ ต่อมาครับ A D V แล้วก็ P A R T คำเต็มก็คือ adverbial particle ความหมายแปลว่ากริยาวิเศษที่ใช้ตามที่ใช้เติมหน้าคำหรือหลังคำใช่ไหมนี่เขาจะเป็นตัวย่อของเขา ต่อมาครับ A M E กับ U S นะครับ เรามาดูว่า A M E มันย่อจากคำว่าอะไรก็คือมาจากคำว่า American English หรือ American Use นะครับ หมายความว่าเป็นการใช้ภาษาอังกฤษแบบคนอเมริกันนั่นเอง เห็นไหมฮะ จะใช้ตัวย่อสองลักษณะก็คือ A M E กับ U S นะครับ ต่อมาคือ A P P เห็นไหมตรงนี้มันจะอยู่หน้าสุดท้ายของหนังสือแต่ละเล่ม เวลาลูกอ่านเจออ่านอ่านไปแล้วไปเจอหน้าสุดท้ายเนี่ยเขาจะใช้ตัวย่อว่า A P P หรือใช้คำเต็มบางบางตำราบางเล่มก็เขียนว่า appendix นะครับ แปลว่าภาคผนวกของหนังสือนั่นเอง ต่อมาครับครูขออนุญาตกระโดดไปบางบางช่วงนะลูกนะ เพื่อได้ได้ให้ลูกได้เข้าใจเร็วมากขึ้นนะครับ ต่อมาคือ A U S T R A L แล้วก็ A U S T R E อันนี้เป็นการใช้อังกฤษแบบชาวออสเตรเลียเห็นไหมฮะ Australian กับ Australian English นะครับ ต่อมาครับ A U X กับ V คำเต็มก็คือ auxiliary verb ก็คือกริยาอนุเคราะห์หรือกริยาช่วยนั่นเองนะครับ ซึ่งครูก็คิดว่าลูกน่าจะรู้นะครับว่ากริยาช่วยมีอะไรบ้างนะครับ ต่อมาครับแม้เป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ทาง ถ้าเกิดลูกสังเกตแป้นคอมพิวเตอร์ มันก็จะมีตรงตรงแป้นคอมพิวเตอร์ก็มี หรือในโทรศัพท์มือถือของเราก็มีนะครับ แปลคำเต็มก็คือ and นะ and ถ้าแปลเป็นไทยก็คือและนั่นเอง เพราะนั้นไอ้สัญลักษณ์นี้ก็คือและนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ B R I T หรือ B R E อันนี้คือเป็นภาษาอังกฤษการใช้แบบอังกฤษนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น British use กับ British English นะครับแม้เรารู้มา สาม สัญชาติแล้วสาม สามชาติ สาม ประเทศแล้วว่าใช้อังกฤษแบบอเมริกัน ใช้อังกฤษแบบออสเตรเลีย แล้วก็ใช้อังกฤษแบบอังกฤษนั่นเองนะครับ ต่อมา C ตัวใหญ่จุดคำเต็มก็คือ confer เห็นไหมเป็นการความหมายก็คือแปลว่าเปรียบเทียบนะครับ C ตัวใหญ่ไหมฮะคำเต็มก็คือ countable noun หรือคำนามที่นับได้เห็นไหม C ตัวใหญ่นะครับ แต่อันนี้บางตำราดิกดิกบางเล่มเนี่ยเขาจะใช้ C ตัวเล็กก็ได้นะลูกนักเรียน ต่อมาครับ C A N E คำเต็มก็คือ Canadian English อันนี้คือเป็นการใช้ภาษาอังกฤษแบบชาวแคนาเดียนหรือชาว หรือประเทศแคนาดานั่นเองนะลูกเห็นไหมมาเรารู้สี่สัญชาติสี่ประเทศแล้วเนาะใช้อังกฤษแบบไหนนะครับ ต่อมาครับ C A P คำเต็มก็คือ capital ที่แปลว่าอักษรตัวใหญ่นะครับนะทีนี้ลูกอย่าไปสับสนกับคำว่า capital ที่แปลว่าเมืองหลวงนะลูกนะ อันนี้เขาใช้ตัวย่อคนละอย่างกัน ต่อมาครับ C R C A R E คำเต็มก็คือ Caribbean English อันนี้คือเป็นภาษาอังกฤษใช้แบบชาวแคริบเบียน แคริบเบียนก็คือเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะนั่นเองนะครับ ต่อมาครับคำว่าตัวย่อว่า C O M B F O R M แล้วก็ C O M B จุดคำเต็มก็คือ combining form หรือ combination อันนี้แปลเป็นไทยก็คือคำที่ใช้รวมกับคำอื่น เพื่อสร้างคำให้เกิดขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ โอเค ดูดูหน้าต่อไปนะลูก อ่าโอเคนะครับ C O N J จุดแล้วก็ C O N คำเต็มก็คือ conjunction ที่แปลเป็นไทยว่าสันธาน สันธานคืออะไรคือคำเชื่อมนั่นเองเห็นไหมลูกเขาใช้ตัวย่อสองลักษณะ หรืออตัวย่อถัดมาครับ D E F แล้วก็ A R T คำเต็มก็คือ definite article ก็คือคำนำหน้านามที่ระบุแน่นอนนะครับ คือหมายความว่า article ที่ใช้ระบุหน้าคำนามที่แน่นอนนะฮะก็ลูกคงจะรู้ว่า article มีอะไรบ้าง ไปเลยครับต่อมาครับ D E T คำเต็มก็คือ determiner แปลเป็นไทยก็คือคำนำหน้านาม เห็นไหมเช่นคำว่าอะไรครับ this that this those พวกเนี้ย ต่อมาครับ e g e จุด g จุดก็แปลคำเต็มก็คือ for example แปลว่าการยกตัวอย่างหรือยกตัวอย่างนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ E S P คำเต็มก็คือ especially นะครับ แปลเป็นไทยก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะนี้ตัวย่อของเขาเราก็ต้องจำบางทีมันอาจจะคล้ายๆกันนะลูก ต่อมาครับ E T C หรือหรือ E T C จุด ข้างหน้านี่เป็น E T C ไม่มีจุดนะลูกคือเป็นคอมมาส่วนข้างหลังจะเป็น E T C จุดคำเต็มก็คือ et cetera หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า and so on แปลเป็นไทยว่าอื่นๆอีกนั่นเอง ต่อมาครับคำว่า F E M แล้วก็ F คำเต็มก็คือ feminine แปลว่าอย่างผู้หญิงหรือเป็นอย่างผู้หญิงนั่นเองนะครับ ต่อมาครับคำว่า F M L คำเต็มก็คือ formal นะครับ แปลเป็นไทยก็คือคำที่ใช้อย่างเป็นทางการเห็นไหมมันเดี๋ยวมันจะมีอีกคำหนึ่งที่แปลว่าไม่เป็นทางการนะลูก ต่อมาครับคำว่า I E หรือ I จุด E จุดมาคำว่า it is หรือ that is ที่แปลว่านั่นคือนะครับ ต่อมาครับ I N D E นะ I N D E ตัวเต็มก็คือ Indian English นี่คือเป็นการใช้ภาษาอังกฤษแบบชาวอินเดีย หรือของคนประเทศอินเดียนั่นเองนะครับ ต่อมา I N F M L คำเต็มก็คือ informal คือคำที่ใช้อย่างไม่เป็นทางการเมื่อกี้เราเจอไปแล้วว่า F M L ก็คือคำที่ใช้อย่างเป็นทางการ ส่วนคำที่ใช้อย่างไม่เป็นทางการใช้คำว่า ใช้ตัวย่อว่า I N F M L ต่อมาครับ I R E คำเต็มก็คือ Irish English นะครับ เป็นการใช้ภาษาอังกฤษแบบชาว Irish นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ I N T E R J แล้วก็ I N มาจากคำเต็มว่า interjection แปลว่าคำอุทานนะเช่นอู้อ้ออะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อมาครับมาลูกกวาดสายตาลงมาข้างล่างเลยนะครับ มาข้างล่างข้างล่างนะครับ เห็นเห็นคำว่า M E D ไหมครับคำเต็มก็คือ medical ที่แปลว่าเกี่ยวกับทางการแพทย์หรือทางเวชกรรม คือทางด้านเกี่ยวกับการผลิตยาทำยานั่นเองนะครับ ต่อมาครับ N ตัวเดียวคำเต็มก็คือ noun หรือคำนามนั่นเอง ต่อมาครับ N E G คำเต็มก็คือ negative แปลว่าปฏิเสธนะครับ มันจะใช้ตรงข้ามกับคำว่า positive เดี๋ยวลูกคงน่าจะได้เจอนะครับ เวลาสมมุติว่าเราไปตรวจร่างกายตรวจเลือดเงี้ย คุณหมอบอกว่าเลือดของคุณเป็น negative ก็คือเป็นลบนั่นหมายความว่าเลือดเราสะอาดบริสุทธิ์ไม่ติดโรคอะไร แต่ถ้าหมอบอกว่าเลือดของคุณเป็น positive นั่นหมายความว่าเราต้องเช็คละเอียดแล้วว่าเราเป็นโรคอะไรกันแน่นะครับ อันนี้ครูขอเสริมให้นะครับ ต่อมา เห็นเห็นตัวใหญ่ไหมลูก N Z ตัวใหญ่แล้วก็ N Z E ตัวใหญ่ อันนี้เป็นการใช้ภาษาอังกฤษแบบชาวนิวซีแลนด์นะครับ ก็เป็น New Zealand English นั่นเอง ถัดมาครับ O L D แล้วก็ Dutch แล้วก็ Fash F A S H แล้วก็ date D A T E D คำเต็มก็คือ old fashion แปลว่าสมัยเก่า หรือว่าล้าสมัยหรือว่าหรือว่าไม่ทันสมัยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ P A K E มาจากคำเต็มว่า Pakistani English ก็คือการใช้ภาษาอังกฤษแบบชาวปากีสถานนั่นเอง ต่อมาครับ P E R S มาคำเต็มก็คือ person ที่แปลว่าบุคคลนะครับ และ P E R S P R O N มาคำเต็มก็คือ personal pronoun ก็คือสรรพนามเฉพาะบุคคลหรืออะไรครับ บุรุษสรรพนามนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ P L แล้วก็ P มาจากคำเต็มก็คือ plural ที่แปลว่าพหูพจน์พหูพจน์ในนี้แปลว่ามีมากกว่าหนึ่งนั่นเองนะนักเรียน อ่ะดูหน้าต่อไปลูกใกล้จบแล้ว นิดเดียวลูกนิดเดียวหน้าที่สามนะครับ P O E T คำเต็มก็คือ poetical ที่แปลเป็นไทยก็คือเกี่ยวกับโคลงฉันท์กาพย์กลอนนั่นเองนะครับ ต่อมาครับคำว่า P O S S E S S คำเต็มก็คือ possessive ความหมายก็คือแสดงความเป็นเจ้าของใช่ไหมฮะต่อไป P P มาคำเต็มก็คือ past participle ก็คือสมบูรณ์การก็คือประโยคที่ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็ปัจจุบันก็ยังดำเนินการอยู่นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ P R E F ซึ่งครูคิดว่าลูกน่าจะคุ้นเพราะครูเคยบอกลูกไปเมื่อเทอมที่แล้วแล้วว่าคำนี้คืออะไรก็คือ prefix prefix แปลว่าคำที่เติมเข้าไปข้างหน้า หรือที่เป็นภาษาทางการเรียกว่าอุปสรรคนั่นเองนะครับ ต่อมา P R E P หรือ P R E คำเต็มก็คือ preposition ก็คือคำบุพบทคำบุพบทคืออะไร ก็คือคำที่ใช้เพิ่มหรือเติมไปในประโยคเพื่อให้ประโยคนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ให้มีความหมายชัดเจนขึ้น เช่นคำว่า in on at ที่ลูกๆก็รู้จักกันอยู่นะครับ ต่อมาครับ P T คำเต็มก็คือ past tense ก็คืออดีตกาล ก็คือพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็จบสิ้นไปแล้ว ต่อมาครับ R E L ก็คำเต็มก็คือ relative ก็คือโดยเทียบเคียง อันนี้จะใช้ในความหมายของลักษณะที่ว่าเทียบเคียงว่านี่คืออะไร นี่คืออะไร ต่างกันยังไง ใกล้เคียงกันอย่างไร ต่อมาครับ S ตัวใหญ่ S ตัวใหญ่หมายความว่า synonym คือคำที่เหมือนกัน เมื่อกี้ครูบอกแล้วมันมี antonym ตัวแรกเลยจำได้ไหมลูก antonym ก็คือคำตรงกันข้าม พอมา S ก็คือ synonym คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน หรือคำที่เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ S B คำเต็มก็คือ somebody ใช่ไหมมันก็เพลงพี่บี้สุกฤษฎิ์ใช่ไหม someone somebody นะครับ แปลว่าใครคนหนึ่ง dot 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 มาเรื่อยๆลูกเพื่อ ประหยัดเวลานะครับ ลูกจะได้เข้าใจได้เร็วขึ้น มาดูข้างล่างเห็นไหมครับคำว่าตัวย่อที่ว่า S U F F มาจากคำเต็มก็คือ suffix เมื่อกี้เราเจอ prefix แล้วใช่ไหมลูกนะต่อมาก็คือ suffix ก็คือส่วนที่ต่อท้ายคำหรือเราเรียกว่าอาคม อาคมนี้นี่ไม่ใช่ว่าเวทมนต์อาคมนะ ก็คือเป็นการต่อท้ายคำเพื่อให้มีความหมายมากขึ้น เช่นคำว่า conver นะครับ ถ้าจะบอกว่าบทสนทนาก็เป็น conversation เห็นไหมเติมคำว่า sation เข้าไปนะครับต่อมาครับ S Y M B คำเต็มก็คือ symbol ที่แปลว่าสัญลักษณ์นั่นเอง และถัดมาครับ T D M K คำเต็มก็คือ trademark ที่มีความหมายแปลว่าเครื่องหมายการค้าแม้เวลาลูกไปซื้อสินค้าลูกก็จะสังเกตว่ามันจะมีโลโก้สินค้าต่างๆนะครับอยู่บนผลิตภัณฑ์ของเขา นั่นแหละเราจะเรียกว่าเครื่องหมายการค้า ต่อมาครับ T E C H N หรือ T E C H ย่อมาจากคำว่า technical คือคำเฉพาะที่ใช้ในกลุ่มวิชาชีพต่างๆไม่ใช่มาเวลาลูกเรียนกับคุณครูบางท่านเนี่ย technical term ใช่ไหมคำเฉพาะทางอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือใช้เทคนิคอะไรเงี้ยเวลาลูกเรียนวิชาพละเทคนิคในการกระโดดตบ เทคนิคในการเตะฟุตบอลประมาณนี้คุณครูก็จะอธิบายให้ฟังอ่ะสุดท้ายแล้วลูกหน้าสุดท้ายครับ อันนี้ครูขอให้ลูกตั้งดูตั้งสติดีๆนะลูกนะ ทั้ง ห้าคำที่เหลือนี้สำคัญมากแล้วก็คนไทยใช้ใช้ผิดค่อนข้างบ่อยนะลูกนะ ลูกจะต้องอตั้งสติดีๆนะครับ ตัวย่อแรกก็คือ U ตัวใหญ่ไหมเมื่อกี้ก่อนหน้าจะมาถึง U ตัวใหญ่เนี่ยเราจะเห็นเลยครับ N ตัวใหญ่เอ้ยโทษทีครับ เห็น C ตัวใหญ่ก็คือ countable noun คือคำนามนับได้ ส่วน N ตัวใหญ่ก็คือ uncountable noun ก็คือนามที่ไม่สามารถนับได้นับไม่ได้ก็เช่นมา air อากาศ water น้ำอย่างเงี้ยพวกเนี้ยนะครับ ต่อไป U S U มาคำว่า usually ที่แปลว่าโดยปกตินะครับ แล้ว V มาคำว่า verb นะครับ ถ้าภาษาฝรั่งเศสออกเสียง verbe นะลูกนะ แปลว่าคำกริยาสองคำสุดท้ายนี้สำคัญมากลูก ตัวย่อแรกก็คือ V I dictionary บางเล่มเนี่ยจะใช้ว่า V I จุด หรือ V จุด I จุดก็ได้ จะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดเลยครับ มาจากคำว่า verb intransitive แปลเป็นไทยก็คืออกรรมกริยา อกรรมอะแปลว่าไม่ ก็คือไม่ต้องการ ไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องการกริยา คือไม่ต้องการ ไม่ต้องการกรรมมาตามหลังกริยานั่นเองนะครับ ต่อไปต่อคำย่อต่อมาครับ V T อ่าบางตำอ่าบางดิกก็จะบอกว่า V V จุด T จุด หรือว่า V T จุดก็ได้แล้วแต่จะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกัน มันก็ V I นะลูกนะ แปลเป็นคำเต็มหมายคำว่า verb transitive แปลเป็นไทยก็คือสกรรมกริยา สกรรมกริยาก็คือต้องการกริยาที่ต้องมีกรรมตามหลังครูขอยกตัวอย่างแล้วกัน อย่างเช่นดูอกรรมกริยา The teacher hits. The teacher hits. หรือ the teacher punishes. The teacher punishes แม้สองตัวอย่างนี้หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าครูเฆี่ยนหรือครูลงโทษ ครูลงโทษใครอ่ะโดยธรรมชาติแล้วโดยโดยความเป็นจริงแล้วครูก็ต้องลงโทษนักเรียนเห็นไหมครับ เพราะนั้นไอ้คำว่า hit กับคำว่า punish เนี่ยไม่ต้องมีกรรมตามหลังมา ก็รู้แล้วว่าครูลงโทษใคร ส่วนสกรรมกริยาเช่น I have breakfast. I have breakfast ถามว่าฉันทานข้าวเช้า ข้าวเช้ามีอะไรบ้างล่ะหมายเพราะฉะนั้น have ตัวนี้เป็นกริยาที่ต้องมีกรรมตามมานะครับ หรือ The bird flies. The bird flies นะนกบินเมื่อเราก็รู้แล้วว่านกมันบิน เราเราควรใส่คำว่า in the sky ไหม ก็ได้ครับ ใส่ก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้ เราก็รู้แล้วว่ามันมันบินนะครับ นี่คือตัวย่อ วี ไอ กับ วี ที ตรงนี้มันที่มันสำคัญว่าคนไทยจะใช้สลับสับสนกันนะครับ ครับชั่วโมงนี้ครู คิดว่าลูกคงน่าจะได้การใช้ตัวย่อไปพอสมควรนะครับ ทีนี้นักเรียนดูแบบฝึกหัดข้างล่างลูก ให้นักเรียนลอกคำศัพท์ตัวย่อใน Dictionary ยี่สิบ คำพร้อมคำแปลลายมือต้องสะอาดสวยงามนะครับ ตามสไตล์ของครูชนะนะครับ ถ้าใครทำมาสกปรกเลอะเทอะครูก็จะไม่ตรวจให้ ครูให้ สิบ คะแนนเป็นคะแนนเก็บนะลูก ครับ เอาไว้ชั่วโมงหน้าเราเจอกัน See you. Have a good time. Goodbye.